มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ได้มีการเผยแพร่แถลงการโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐมาโค รูบิโอ 14 มีนาคม 2568 ประกาศว่า ด้วยนโยบายข้อจำกัดเกี่ยวกับวีซ่า เพื่อตอบโต้กรณีผลักดันชาวอุยกูร์และชนกลุ่มน้อยทางชาติพันธุ์หรือศาสนากลุ่มอื่น ที่อาจไม่ได้รับความคุ้มครองกลับประเทศจีน วันนี้ผมประกาศนโยบายข้อจำกัดเกี่ยวกับวีซ่าใหม่ ซึ่งจะมีผลกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลต่างประเทศ ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในปัจจุบันหรืออดีต ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบต่อหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการผลักดันชาวอุยกูร์หรือชนกลุ่มน้อยทางชาติพันธุ์หรือศาสนากลุ่มอื่น ที่อาจไม่ได้รับความคุ้มครองกลับประเทศจีน เรามุ่งมั่นต่อสู้ความพยายามของจีนในการกดดันรัฐบาลต่างๆ ให้ผลักดันชาวอุยกูร์และกลุ่มอื่นๆ กลับประเทศจีน ทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับการทรมานและการบังคับให้สูญหาย ผมปฏิบัติตามนโยบายนี้โดยทันทีด้วยการดำเนินขั้นตอนเพื่อกำหนดข้อจำกัดเกี่ยวกับวีซ่าหรือกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลไทย ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในปัจจุบันและในอดีต ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบต่อ หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการผลักดันชาวอุยกูร์ 40 คนออกจากประเทศไทย ในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ จากการที่จีนกระทำการล้างเผ่าพันธุ์และก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ กับชาวอุยกูร์มาเป็นเวลานาน เราขอให้รัฐบาลทั่วโลกไม่ผลักดันชาวอุยกูร์และกลุ่มอื่นๆ กลับประเทศจีน นโยบายข้อจำกัดเกี่ยวกับวีซ่านี้เป็นไปตามมาตรา 212 วงเล็บ A วงเล็บ 3 และวงเล็บ 4 แห่งรัฐบัญญัติตรวจคนเข้าเมืองและสัญชาติของสหรัฐ และอนุญาตให้กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐดำเนินการตามข้อจำกัดเกี่ยวกับวีซ่าเจ้าหน้าที่รัฐบาลต่างประเทศที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในปัจจุบันหรือว่าอดีต ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบต่อหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการผลักดันชาวอุยกูร์หรือว่าชนกลุ่มน้อยทางชาติพันธุ์หรือศาสนากลุ่มอื่น ที่อาจไม่ได้รับความคุ้มครองกลับประเทศจีน สมาชิกครอบครัวบางคนของบุคคลดังกล่าว อาจอยู่ภายใต้ข้อจำกัดเหล่านี้ด้วยเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ